กลับเข้าสู่รายการอร่อยคลับนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็มีข่าวสารวงการอาหาร ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ประจำปีของวงการอาหารเลยก็ว่าได้
ใช่ ไม่ใช่มีแค่งานเดียวด้วยนะครับ มีทั้งหมด 2 งานด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อย่างยิ่งใหญ่ก็คือ TFBO นี่คือ 1 งานแรกนะครับในปี
อืม
2013 นี้นะครับ เป็นปีที่
ค่ะ
9 แล้ว
ใช่ค่ะ
สำหรับงานแสดงแฟรนไชส์นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสทางธุรกิจที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในอาเซียนด้วย
ใช่แล้วค่ะ และอีกหนึ่งงานนะคะก็เรียกว่างาน Crafts นะคะ 2013 ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 7 แล้วปีที่แล้วเราได้ไปด้วยนะ ก็เป็นงานแสดงอุปกรณ์ของใช้วัตถุดิบอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะสำหรับโรงแรม
อืม
รีสอร์ทภัตตาคาร ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้านไอศครีมนะคะ งานนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ซึ่งทั้งสองงานเนี่ยก็จัดรวมอยู่ในที่เดียวกันด้วยคือจัดขึ้นพร้อมกันเลย
ใช่นะครับ
นะคะ
ในวันที่ 25 ถึง 28 กรกฎาคมนี้นะครับที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคกรุงเทพนั่นเองนะครับและรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจากคุณกวินกิติบุญญานะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท
ค่ะ
Kavin Intertrade Co.,Ltd. นะครับเรียกว่ามาพูดคุยกันถึงที่เลยสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
ครับ สวัส่ดีครับ
วันนี้ก็มาเองเลย
โหวันนี้ ใช
<laughs> นะคะแหมทำตัวไม่ถูกเลยปกติเราได้แต่ไปงานเขาไง
่ อืม
วันนี้เขามารายการเราเลย
ผมชอบแล้วก็รู้สึกถูกชะตากับงานนี้มากนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยหลายๆคนที่อยากจะก้าวเข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่า
ทำไมคะ อยากทำธุรกิจเองอืม
อยากจะหาพวก อุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆที่ราคาโอเคนะครับผมว่างานนี้เนี่ยมีให้ครบแน่นอนนะครับก่อนอื่นเลย
ค่ะ ใช่บางทีเราก็ ไม่รู้จะหาที่ไหนเนาะ
ต้องขอใช่ขอความรู้กันก่อนดีกว่าว่า2งานนี้ครับมีความเป็นมายังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ
คือเราจัดงานนี้ต่อเนื่องกันมานะครับ งาน TFBO เนี่ยเราทำมาเป็นปีที่
ค่ะ
9 ละ
ครับ
ก็เป็นงานแสดงแฟรนไชส์ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ค่ะ
นะครับ ส่วนอีกงานหนึ่งงาน TRAPS ก็ทำต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 7 นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราเอา 2 งานเนี่ยมารวมกันไว้ที่เดียวกัน ด้วยเหตุผลง่ายๆว่าเราอยากให้ประชาชนคนที่สนใจ
อืม
อยากจะมองหาธุรกิจ หรืออยาก
ครับ
ค่ะ
จะมาซื้ออุปกรณ์
ครับ
มาทีเดียว พร้อมๆกันไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง2รอบ
ค่ะ
นะครับคือใครที่อยากจะมาซื้อระบบแฟรนไชส์
อืม ครับ
ก็เข้ามาซื้อระบบ และก็เอาไปใช้ต่อ
ค่ะ
แต่ถ้าบางคนบอกว่าไม่อยากซื้อระบบแต่อยากซื้ออุปกรณ์แล้วเอาไปทำเอง
ครับ ครับ
ก็มาเลือก
โอ้ย
ค่ะ ก็มาทีเดียวก็
นี่คือที่มาของการ
คือถ้าเราอยากจะได้ดูทั้งแฟรนไชส์ด้วยอยากจะหาอุปกรณ์ไปทำอะไรที่ร้านตัวเองด้วยก็มาที่งานเดียวได้หมดเลยทุกอย่าง
ครับ ถูกต้องใช่ครับ
เห็นว่ามีนวัตกรรมแบบใหม่ๆด้วยนะที่แบบว่าเพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็จะมารวมอยู่ในงานนี้ด้วย
อืม
ใช่ครับ
อ๋อในส่วนของทัฟ
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวลองมาขยายความเรื่อง TFBO หน่อยดีกว่านะหลายๆ
ครับ
ค่ะ
คนนะเคยคงมีปัญหานะแบบว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจจังเลยแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนแล้วก็เหมือนเดินอยู่ในแบบกลางทะเลทรายเงี้ยไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับในนี้มีคำตอบให้หมด
อืม
ก็ดีครับคำถามของทางนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่า มันเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่มีฝันนะอยากจะมีเจ้าของธุรกิจนะคุณเจไดนะ
ครับ ครับ
พอเรามีฝันแล้วอยากมีธุรกิจบางคนก็จะมีความรู้สึกว่าเราจะเริ่มต้นยังไง
อืม
ไม่รู้จะไปหาที่ไหน
ค่ะ
แล้วจะมีตัวเลือกเปรียบเทียบให้ไหม
เออนั่น
อืม
งานนี้มีให้ครบ
น่ะสิเนี่ยแหละน่าจะเป็นปัญหาของคนที่แบบว่าอยากจะเริ่ม
งานนี้มีให้ครบเพราะว่ามีแบรนด์มาทั้งหมดร่วมงานในปีนี้สูงสุดเป็นประวัติการถึง150แบรนด์
โห
ค่ะ
นะครับจากผู้ประกอบการกว่า125บริษัทจากประมาณ 10ประเทศที่
ครับ
ค่ะ
เขาจะมารวมตัวกันเพื่อที่จะอยากจะมาเจอกับนักลงทุน
ครับ
อย่างทั้งสองท่านเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
ที่มีฝันอยากจะไปเป็นเถ้าแก่
<chuckles>
ครับอัน
ค่ะ
นะครับ
นี้นี่คือไม่เฉพาะอาหารยังมีอื่นๆด้วย
มีทั้งหมดในธุรกิจที่มาเนี่ยนะครับมีทั้งหมดประมาณ15ประเภทด้วยกันนะครับตัวยืนหลักๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารกาแฟเบเกอรี่ไอศครีม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ก็ยังมีอื่นอย่างเมื่อสักครู่เห็นนอกไมค์นอกรอบบอกอยากจะทำสปา
ครับ ใช่ส
ใช่ไหม
ใช่หนู
ปาก็น่า
ครับ
ก็อยากท
สนใจ
คุณแพรอยากจะทำเรื่องความงามก็เข้าไปเลือกดู
ำ
อืม
ได้เพราะว่าภายในงานเนี่ยนอกเหนือจากที่กล่าวมายังมีอย่างเช่นในเรื่องของธุรกิจ car care
ครับ
ธุรกิจการศึกษาธุรกิจในส่วนที่เป็นเรื่องของตู้หยอดเหรียญนะครับ
อ๋ออืมอืมอืม อื
อืม
หรือว่าจะเป็นในเรื่องของงานสิ่งพิมพ์
ม
ครับ
ค่ะหูเยอะมาก
โอ้
ครับ
อ่ะ
ครบเลย
ครับ
คือผมอะเคยมีประสบการณ์ตรงนะผมไม่รู้ว่าผมจะเริ่มต้นยังไงดีแล้วผมก็ไปต่างประเทศไงแล้วเราก็เห็นธุรกิจหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยน่าสนใจอยากได้เลยแล้วเราก็ต้องไปควานหาจากเว็บไซต์จาก
ค่ะ อืม
Facebook ไปติดต่อนะครับและสุดท้ายเราต้องบินไปถึงนู่นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าพอบินไปเสร็จปั๊บเนี่ยเราจะคุยกับเขารู้เรื่องไหมเราจะตกลงกับเขาได้ไหมมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่เยอะ
ค่ะ ใช
ครับ
มากอันนี้ผมว่าเป็นทางที่แบบดีมาก
่
ก็เรียกว่าผมพามาให้ถึงที่
ๆครับ
ค่ะ
นะครับทั้งจากของคนไทยและก็จากอีกประมาณ10ประเทศที่เข้า
ไม่ต้องไปเลยอ่ะ โห
อ่า
มานะครับมีตัวใหญ่ๆที่จะเข้ามาคือต้องการมาเปิดตัวครั้งแรกอย่าง
เยอะมากอ่ะ
ครับ
เช่นจากเกาหลี
ค่ะ
อา
นะ
อืม
โอ้โฮเปิดตัวครั้งแรกนี่น่าสนใจ
จากไต้หวันจากญี่ปุ่นจากมาเลเซีย
ครับ ครับผม
จากอเมริกานะครับแล้วก็จากประเทศต่างๆอีกมากมายเลยครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยเราไม่ต้องเดินทางไปเองเลยอ่ะ
อืม และที่สำคัญนะ
ใช่ครับ
นอกจากแบรนด์แล้วที่เราไปเจรจาปั๊บเรื่องเงินทุนอีกเงินทุนไม่พอเรื่อง
ค่ะ
location อีกอัน
ครับ
อ้าว
นี้นี่สามารถมีให้ครบเลยไหมครับ
แล้วถ้าเงินทุนไม่พอนี่ต้องทำยังไงอะ
สิ่งที่เราพยายามทำคือเราพยายามทำให้เหมือนกับเป็น one stop shop
ครับ
ค่ะ
นะครับคือ1มาเจอเจ้าของธุรกิจมาเปรียบเทียบแบรนด์ที่มีความหลากหลายและในหนึ่งประเภทธุรกิจเนี่ยก็มีแบรนด์ให้เลือก
ค่ะ
ครับ
มากมายนะครับอย่างเช่นบอกอยากทำกาแฟก็มีให้เลือกสัก5แบรนด์
ค่ะ
อืม
อืมเปรียบเทียบกันได
จะได้เปรียบเทียบลงลึกดูว่าชอบของใคร
้
ครับ
ค่ะ
แล้วเราจะได้ตัดสินใจได้นะครับ
ผม ครับ
ค่ะ
ทีนี้กลับไปที่คำถามว่าแล้ว
เงินลงทุน
ผลตอบแทนกับเงินลงทุน
อาผลตอบแทน
เออ
เป็นยังไง
ค่ะ
สมมติทั้งสองท่านมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะ
ครับ
สัก 100,000
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
วันนี้เอาไปฝากแบงค์
อืม
ได้เท่าไหร่
โอ้น้อยมากนะดอกเบี้ย
3.50 บาท
นับไม่ได้เลยล่ะจริงๆครับ
100,000ได้ 3,500 หากเงินเฟ้อออกไป
3,500 ใช่
ใช่
ติดลบ
ไหนเสียภาษีดอกเบี้ย
<laughs>
ถูกไหมครับหาก
อีก อา
ค่ะ
เงินเฟ้อออกไปติดลบแต่ว่าการมาลงทุนในธุรกิจนี้เนี่ยผลตอบแทนโดยเฉลี่ยนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
โดยประมาณนี่คือ 30% ต่อปี แปลว่า
อืม
ลงทุน 100,000 เยอะครับ
มากกว่าฝากธนาคารเยอะมากนะ
เท่าตัว
ลงทุน 100,000ได้ประมาณสัก
10 เท่า
30,000 บาท
30,000
ค่ะ
ก็เรียกว่าประมาณ3ปีก็คืนทุนแต่บางธุรกิจอาจจะให้มากกว่านั้นแต่นี่ผมใช้ค่าเฉลี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วถามว่า ได้แบรนด์แล้วตังค์ไม่พอ
อืมทำยังไงครับ
รู้ละผลตอบแทนเป็นยังไงเราก็มีธนาคาร
ค่ะ
อยู่ในงานให้เลือก
ครับ
นะครับ
อ๋ออืมสะดวกสบายมาก
หรือบางท่านเจ้าของแฟรนไชส์ที่มาเนี่ยเขาก็จะมีไปทำข้อตกลงกับธนาคารว่าถ้าผมมีลูกค้าสนใจอยากจะมาซื้อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พามาเลยเดี๋ยวผมคุยต่อเอง ก็จะเป็นในเรื่องของการปล่อยสินเชื่อของการลงทุนให้กับธุรกิจ
โอ้โฮ
SME
ค่ะ
อืม
ได้แบรนด์ได้ตังค์
นี่
ค่ะ
location
ไม่มี location
อันนี้สำคัญนะ
ก็มีศูนย์การค้าอีก
ครับ
มาออกด้วย
อืม
ครับผม
อ๋อเหมือนกับว่ามีสถานที่มาออกให้
ถูก
แล้ว
ว่าเราอยากจะ
เพื่อเป็นทางเลือก
ถ้าสมมุติ
จับจอง
ว่าเป็น one stop shop ทีเดียวเลยก็ว่าได้
ครับผม แล้วถ้าสมมุติว่าเราประเมินไม่เป็นว่าเฮ้ย
ครบเลยอะ
location นี้มันดีกับแบรนด์นี้หรือเปล่าแล้วมันจะผลตอบแทนยังไงสำหรับถ้าเรา
เออจะยังไงอะคะ
เจ้าของแบรนด์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะหวงแบรนด์ของเขามาก
location นี้ ครับ
ฉะนั้นการที่ก่อนเขาจะปล่อยเนี่ยเขาก็ต้องดูทำเลให้ก่อนว่าทำเลนี้ได้ไหมใช่ไหม
ค่ะ อืมเจ้าของธุรกิจจะช่วยดูด้วย
ถูกต้องครับ เพราะว่าการขายไม่ใช่เพียงแค่ขายแล้วก็เอาตังค์เข้ามาแต่เขาก็
ครับ
ค่ะ
ต้องรักษาแบรนด์ของเขา
อืม
ผมเรียกแบรนด์อย่างลักษณะอย่างนี้ผมกับลูกสาวอะนะ
ครับ
เขาก็จะห่วงลูกสาวเขาบอกไม่ให้ง่ายๆหรอก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าทำเลไม่ผ่านบอกให้ทำเลไม่ดีหรอกพี่อย่าเลย เดี๋ยวเสี่ยงเกินไป
อา
อืม
ครับผม
เดี๋ยวขายแล้วไม่คืนทุน
อ๋อต้องมีการสอบถามก่อนว่าจะทำยังไงถ้า
อืม
ถูกถูก
ต้องการความช่วยเหลือเจ้าของธุรกิจก็จะให้ความร่วมมือ
ถูกครับ คือก่อนที่เขาจะตัดสินใจให้เนี่ยเขาก็ต้องดูความพร้อมของเราด้วยสองฝ่าย
อื
ครับ
ม
นะครับ ดูกันไปดูกันมา
โอ้โฮสุดยอด
ค่ะ
เรียกว่าครบเลยนะครับสำหรับ
ครบเลยอะ
ครับ
TFBO
คือถ้าเราเดินเข้าไปงานนี้วันเดียวเราอยากมีธุรกิจคือจะบอกว่าเรามีได้เลยอะ
ใช่ครับ
คือไม่ต้องแบบไปทำเรื่องให้ยุ่งยากหลายๆวันงานนี้วันเดียวได้เลย
ใช่
ถูก
ใช่
ธุรกิจของเราเอง
ต้องครับ
ครับผมมาอีก part หนึ่งกันบ้างนะครับอันนี้คือ
อืม
TAF
ครับ
ครับอันนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ
ทราฟนี่ก็สำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้ว
ครับ
หรืออยากจะเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะใช้คำว่าอย่างที่คุณแพรเกริ่นนำไปคือกับคุณเดโชนะครับว่าเจไดว่า ถ้าสนใจอยากจะซื้อ
ครับ
อุปกรณ์ในงานนี้มีครบเลย
ค่ะ
ครับ
ผมยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
สมมุติว่าคุณเจไดทำธุรกิจโรงแรมอยู่กำลังอยากจะมามองหานะ
ครับ อา
ผมเอาตั้งแต่คุณเจไดหรือคุณแพรเดินเข้าไปนะตั้งแต่
ครับผม
ค่ะ
ระบบลงทะเบียน
ค่ะ
ไปถึงหน้าเคาน์เตอร์ จองไว้ใช่ไหมอ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดชื่ออะไรคะ ในระบบ reservation เป็นซอฟต์แวร์
ครับ
ค่ะ
นะครับพอลงทะเบียนเสร็จสรรพเรียบร้อยนะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีใหม่ในงานนี้ก็จะมีการโชว์เป็นครั้งแรก
อืม
คือ
ค่ะ
อืม
ลงทะเบียนผ่าน iPad iPhone และ Android
อ๋อ
อ๋อแปลว่าจะมี อันนี้รองรับให้เราเทคโนโลยีใหม่ให้เราเข้าไปทำได้ง่าย
เทคโนโลยีใหม่ถูก
เป็น
เลย
ถูก
แอปพลิเคชัน
ทำจาก
เป็น
เลยเป็นอะไร
ทำจากของเราได้เองได้ไหมคะทำจากโทรศัพท์ของเราได้เองได้ไหมอ๋อได้เองด้วย
แอปพลิเคชัน ถูกต้องครับก็คือขอให้มี iPad iPhone หรือ Android ตัวใด
สะดวกเลยนะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งสามารถที่จะเข้ามาได้ นี่จะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยของในงานนี้
ครับ
พอลงทะเบียนเสร็จอ่ะขึ้นรถเข็นไปห้องพัก
ค่ะ
เปิดประตูเข้ามามีที่นอน
ครับ
โอ้โฮ
มีผ้าปูมีหมอนเข้าไปในห้องน้ำ
นี่บ้านหรือเปล่าคะ <chuckles> นี่เป็นโรงแรมขนาดย่อม
เข้าไปในห้องน้ำก็มีเขาเรียก amenity นะ ของใช้ในห้องน้ำ
ค่ะ
อยากจะทานอาหาร
ครับ
มาห้องอาหาร เบื้องหลังที่เราไม่เห็นเนี่ยคือของใช้ของพ่อครัว
ครับ อา
ค่ะ
มีครบหมด
เรามีหมดนวัตกรรมใหม่ๆมีด้วย
ถูกต้องเทคโนโลยีอย่างเช่นของพวกเตา พวกโต๊ะเตรียมอาหาร
ครับ
ไมโครเวฟต่างๆ
ค่ะ
ตู้เบเกอรี่ไอศครีมมากมาย
ค่ะ
อืม
ออกมาคือจานชามช้อนส้อม
ครับ
ค่ะ
มีครบ เครื่องทำกาแฟเบเกอรี่ไอศครีม
อ๋อ
โอ้โฮ
สำหรับใครที่อยากจะขยายธุรกิจ
นี่คือตัวอย่างบางส่วน
สบายมาก
ใช่ครับ
อืม
ๆนี่ไม่เหมือนไม่ใช่งานแบบที่เราเคยจัดกันทั่วๆไปนะอันนี้มีความพิเศษมากยังมีการลงทะเบียนแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยโอ้โฮทันสมัยมากนะคะสำหรับปีนี้
ครับ โอ้โหและคำถามต่อไปเป็นคำถามที่สำคัญมากครับสำหรับใครที่อยากจะไปงานนี้นะครับระหว่างวันที่25-28
ค่ะ
กรกฎาคมเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมครับ
อืม
อยากเรียนว่าทั้งหมดนี้ที่กล่าวมาของทั้งสองงานนะครับฟรีครับ
ครับ ฟรีเลย
ค่ะโอ้
ฟรีค่าเข้าชมงานฟรีไปฟังสัมมนาฟรีไปดูเวิร์กช็อปสอนทำอาหารเบ
ค่ะ
ครับ
เกอรี่ไอศครีมฟรีไปชมการแข่งขันของเชฟ
ค่ะ
อืม
นะครับที่จะเป็นการคัดตัวแทนไปแข่งต่างประเทศทั้งหมดที่กล่าวมานี่คือฟรีหมด
โอ้โหเรียกว่าไปกับตัวนะก็สามารถกลับออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นแฟ่รนไชส์จากต่างประเทศหรือว่าจะทำธุรกิจของตัวเอง
ใช
ครับ
ใช่ค่ะหรือว่ามีร้านอยู่แล้วก็อาจจะได้เทคโนโลยีใหม่ๆมาทำอาหารเมนูใหม่ๆด้วย
ที่เป็นแบรนด์ตัวเอง อืม
ครับ
โอ้โฮครบทีเดียวนะคะดีมากๆ
สุดยอดนะครับอ่ะ บอกอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับว่าที่นี่เนี่ยงานนี้จะจัดขึ้นที่
ไบเทคบางนาครับ
ไบเทคบางนานะครับวันที่
ค่ะ
25-28 กรกฎาคม
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็เดินทางสะดวกสบายนะคะมีถ้าขับรถไปมีที่จอดรถมากมายเลยนะคะแล้วก็สามารถไปทาง BTS ก็ได้ลงที่ไหนนะบางนา
สถานีบางนาครับ
ใช่
ค่ะก็ทางผู้จัดก็ฝากว่าอยากจะให้ผู้ร่วมงานเนี่ยแต่งกายสุภาพด้วยนะคะแล้วก็เด็กๆที่อาจจะเด็กเล็กเลยอายุต่ำกว่า12ปี
ใช่
ครับก็ขอความกรุณาอย่าพามานะครับเพราะว่าภายในเนี่ยเรามีเครื่องจักรทำงานเกรงว่า
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะ
เกิดอันตราย
เกิดอันตรายกับเด็กที่มาครับ
แล้วเดี๋ยวมาเนี่ยผู้ปกครองก็มัวแต่ห่วงเด็กๆจะไม่ได้งานซะเปล่าๆนะ
<chuckles> นะคะ
แล้วก็การแต่งกายนะครับก็อยากให้แต่งกายสุภาพด้วยนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณกวินกิติบุญญากรรมการผู้จัดการบริษัท Kavin Intertrade จำกัดนะคะซึ่งเป็นตัวแทนผู้จัดงานมาพูดคุยกับเรานะคะขอบคุณมากนะค
ครับขอบคุณครับขอบ
ขอบคุณคร
ะ
คุณครับ
ับ โอ้โหเรียกว่างานนี้นะสุดยอดนะครับอย่าลืม
พลาดไม่ได้เด็ดขาด
ขอบอกเวลานิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับที่ใครที่เล็งไว้ว่าเฮ้ยอยากจะไปนะครับตั้งแต่
อืม
10 โมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่งนะครับที่ไบเทคบางนาเอง 25 ถึง 28 กรกฎาคมนั่นเองนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเบรกกันแป๊บนึงดีกว่าช่วงหน้ากลับมาผมมีเรื่องราวของอร่อยมาฝากกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ